นี่คือดวงผู้ชายจ้ะเป็นเพื่อนของคุณหมอเอง เออนี่คือดวงเขาอย่างเงี้ยเห็นไหมปีเป็นหนึ่งเดือนเป็นสิบสองเอ้ยสิบเอ็ด วันเป็นสี่ศูนย์แล้วก็เวลาเป็นห้าห้าเทวดาเป็นสิบสาม คุยต่อนะ จิตสองก็คือชอบไม้พวกเขาเป็นน้ำเนี่ย น้ำคือจิตหนึ่งจากช่องห้าช่องห้าเป็นคนกำหนดจิตหนึ่งจิตสอง แล้วมีดวงบางดวงเห็นไหมที่เขาบอกว่ามันมันไม่มีจิตหนึ่งจิตสองอ่ะเช่นไอ้คนนี้มันเป็นน้ำบ่อเดียวมันก็ไม่มีจิตหนึ่งแล้วมันชอบไม้ไม้ในดวงมันก็ไม่มีก็ไม่มีจิตสองคนที่ไม่มีจิตหนึ่งจิตสองฉันตั้งว่าจิตครูเลยคือไอ้คนนี้ต่อชีวิตมันทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อพ่อแม่ทำเพื่อกงสีของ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 อาเตียทำเพื่ออะไรทำเพื่อเลี้ยงหลานหลานให้รอดเลี้ยงน้องๆให้รอด เขาเห็นไหมเขาทำไมไม่ จิตหนึ่งคือมึง มึงถนัดจะคิดถึงอะไร จิตสองคือมึงชอบอะไร คนที่ทำอะไรแต่ละวันขยันขันแข็งทั้งวันแล้วไม่เคยคิดว่าจะทำเพื่อสมบัติตัวเองเพื่อสร้างฐานะให้ตัวเองเพื่อเอ่อเพราะว่ามันเป็นตัวที่กูชอบ พวกนี้มันชอบที่จะบริการพ่อแม่พี่น้องญาติโยมขอให้พวกมึงนะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องเดือดร้อนกูก็พอใจมากแล้วโดยที่กูต้องขยันทำงานทั้งวัน โอเคนี่คือจิตหนึ่งจิตสอง แต่แน่นอน อย่านึกว่าจิตหนึ่งสองเป็นเรื่องดี ไม่ใช่ดีกับทุกคน ฉันเคยรวบรวมดวงมาตั้งสิบกว่าดวงว่าจิตหนึ่งก็เจ๊งแล้ว ก็แปลว่าไอ้ตัวช่องห้ามันไม่มันไม่ทำลายหรอกเพราะมันเป็นอมตะมันเป็นจิตเฉยๆจิตนี้คิดถึงช่องหนึ่งช่องสองก็คิดถึงพ่อแม่คิดถึงเจ้านายคิดถึงลูกค้า คิดถึงการเมืองเพราะแถวบนนี่ก็คือระดับรัฐบาลระดับการเมือง คนนี้เห็นไหมใจมันอยู่ตรงนี้คือ แต่เห็นไหมว่าเขาจะมีบังคับจิตสองได้จิตสองก็คือเป็นตัวชื่นชอบของเขาก็คือคนนี้ เขาอยากรวย เขาจะมีฐานะ แล้วเวลาเขามีตังค์นะเขาจ่ายตังค์หน้าตาเฉยเลยเพราะว่าการช่องสามคือวิธีจ่ายตังค์ของเขานี่มันเชื่อมกับกระเป๋าตังค์มีตังค์ทีไรกูใช้ทันทีแล้วก็ใช้เพื่อสร้างสรรค์อนาคตด้วยเพราะช่องช่องหนึ่งคือการคิดถึงอนาคตห่วงใยอนาคตวางแผนอนาคตไอ้คนนี้ก็ถนัด แต่สิ่งที่ดีเห็นไหมก็คือความจำเขาดีเลิศแล้วก็เทวดาเขาเนี่ย เป็นท่าสลับขั้วที่มีค่ามากคือทำให้เขารอดได้ทุกเรื่องแล้วขณะเดียวกันเขาก็มีปัญญาตรงเมียม้าก็เป็นท่าสลับขั้วก็คือมัน เห็นไหมว่าจริงๆมันก็รักลูกนะแต่มันต้อง คิดถึงฐานะของมันในช่องหกก่อน แล้วก็เวลาเขาจ่ายตังก็จ่ายจ่ายอย่างรวดเร็วเวลามีตังทีไรมันพูดเข้าไปช่องสามคือการจ่ายตัง การเจรจาการจ่ายตังเห็นไหมแล้วก็เพอๆยังมีข้ออ้างว่าจ่ายตังไปเพราะว่าเห็นว่ามันจะคุ้มค่าอะไรมันจะสร้างอนาคตอะไรเอาไว้คือตรงนี้เป็นต้น แต่นี้เรามาดูความเป็นไปได้ดีกว่าของดวงเขา ฉะนั้นอย่างดวงนี้ น้ำมันจิตสองมันต้องเป็นไม้แล้วมันมีไม้สามตัวเห็นไหมก็คือแปลว่ามันรู้คุณค่าของของบ้านของช่องของทรัพย์สินแล้วรู้ด้วยว่ามันชอบจ่ายตังค์ใช้ตังค์แล้วเวลามันใช้ตังค์รับรองมีสมันสมองเพราะว่าเขารู้จักคิดถึงอนาคตตลอดเวลาตอนที่มันใช้ตังค์ ใช่ไหมแล้วคนนี้ความจำดีคนนี้ปัญญาดีเลิศในการสร้างอาชีพได้ดีได้เจริญแล้วก็เป็นคนโชคดีเพราะว่าเทวดาก็คือชีวิตประจำวันของเขา ทำให้เขาได้ดิบได้ดีตลอดเวลา จริงๆถ้าเราจะวิเคราะห์ดวงแบบมืออาชีพนะ เราไม่ใช่อ่านแค่หนึ่งตัวก็เอาเอาหนึ่งตัว ไม่เอาเราต้องดู สิ่งที่เราเก่งคืออะไรเรามองปั๊บรู้ว่ามันเจริญจากอะไรจบจบ ไม่มีประเภทไอ้คนนี้เจริญจากสี่ตัวนี้ว่า ไม่จำเป็น ถ้าเป็นธาตุอาจจะเป็นธาตุเดียวกันก็ได้ทั้งหมดก็แปลว่ามันเจริญจากธาตุนี้ไม่ใช่เจริญเพราะไอ้ตำแหน่งสี่ตัวนี้ เพราะธาตุของสี่ตัวนี้เจริญ มันทำให้เขาอยู่ธาตุที่เจริญนั้นอยู่ช่องไหนแล้วก็ใช้อาชีพช่องนั้นได้เลยแล้วเจริญด้วย
อย่างดวงแรกเนี่ยครับมันต้องไม้ไฟดินแน่ๆเพราะมันสวย แต่น้ำช่องสองเนี่ยมันจะมีบทบาทอะไรไหมครับ เพราะเทวดาก็น้ำมันจะส่งผลอะไรกับดวงนี้ไหมเพราะเขามีช่อง
เทวดาเขาเป็นน้ำก็ต้องดูแลน้ำก่อนสิ
ใช่แต่นี้มันจะส่งผลอะไรกับไม้ไฟดินพวกนี้ไหมครับ ถ้าแบบเพราะกินหนึ่งเขามันวิ่งขึ้นช่องสองอ่ะ
เข้าใจ
อืม
ช่องสองคือความจำ ความจำที่ดีไอเดียที่ดีภูมิปัญญาที่ดีเลิศ
ครับ
คนคนนี้ถูกกำหนดมาให้มีภูมิปัญญาที่ดีเลิศ
อืม
ไอเดียดีแล้วก็ชอบตำรับตำรา ฉะนั้นคนนี้เริ่มเริ่มต่อให้มันฉลาดจริงๆมีสินค้ายอดเยี่ยมแล้วก็ขายคล่อง แต่สินค้ามัน ทำเป็น ปกติไม่ได้ อย่างเช่นเราเคยไปตลาดเห็นไหมเขาเขาจะไปพวก เอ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 ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอะไรที่เป็นลุยสวนอ่ะคือมันเอาก๋วยเตี๋ยวที่ก๋วยเตี๋ยวมาห่อก็ห่อมี มีมีของขบเคี้ยวหรือมีมีปูอัดอะไรอย่างนี้ดีกว่า พอห่อเสร็จแล้วก็ยังอุตส่าห์มีผักเข้าไปเยอะแยะนะเวลาห่อทีมันก็พวกผักก็จะล้นออกมาดูแล้วน่ากินแล้วก็ต้องมีแน่นอนต้องแถมน้ำจิ้มด้วยจะได้ บำรุงรส พวกนี้ก็คือตัววุ่นวายเพราะจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวส่วนก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็ปูอัดส่วนปูอัดแล้วก็ผักส่วนผักซึ่งไม่ต้องมาห่อรวมกันมันถือว่าไม่วุ่นวาย เข้าใจยังฉะนั้นสมมติว่าดวงวุ่นวายเราก็เห็นมันขายจืดๆชืดๆเลย ดวงวุ่นวายในขายจืดๆชืดๆก็คือ ก็คือน้ำผลไม้ เพราะมันวุ่นวายมากแล้วน้ำผลไม้ก็คือน้ำส้มคั้นเอ่ยแครอทคั้นเอ่ยอะไรคั้น แต่ถ้าคนที่ไปนำทำน้ำผลไม้เนี่ยโอ้ยมันทำเป็นถ้วยๆนะมีผลไม้เยอะๆอยู่ในนั้นเลยนะมีสตรอเบอรี่มีอะไรแล้วก็มีมีมีสตรอเบอรี่เออมีเชอร์รี่ พอเวลาคนกินถ้วยไหนชี้ปั๊บมันก็เอาไปปั่นเลยพูดออกมานี่แสดงว่าเป็นน้ำผลไม้ที่วุ่นวายเพราะโอ้มีหลายๆสิ่งอย่างอยู่ในนั้นเพื่อให้ปรุงรสให้อร่อย นี่คือคนนี้ เพราะฉะนั้นคนนี้นะดูดีๆ เราต้องมอง ตัวที่ทำให้เขา ร่ำรวยจ้า โอเคคนนี้จริงๆก็เกือบครบแล้วนะคือต้นไม้มีสามต้นดินมีสองตัวแล้วไฟอีกหนึ่งตัวต้นไม้ไฟดินครบ ตกลงในท่ามกลางต้นไม้ไฟดินเราเราไม่พูดถึงเรื่องชวดชวดข้างบนกับชวดของเทวดานะ ต้นต้นไม้ไฟดินเขาครบงั้นอันไหนเป็นปัจจัยที่ทำให้ สินค้าตัวนี้มีค่าน่าซื้อน่าลอง ต้นไม้สามต้น ดินสองตัวกับไฟหนึ่งตัวอันไหนที่ทำให้เอ้สินค้าตัวนี้น่าซื้อน่าลองช่วยกันคิด นี่ก็คือ ฉันพยายามแนะนำเพื่อให้คุณรู้ว่าต่อให้ดวงเฮงซวยที่สุดมันก็สามารถ
ไฟ
รอดชีวิตได้หรือ พ้นอุปสรรคนี้ได้แต่นี้คุณ
ไฟ
คุณขวัญบอกว่าไฟถูกเป๊ะ เออจริงๆถ้าคุณบอกว่าเป็นจอเอยหรือเป็นดินบวกนี่เกือบได้ เพราะมันก็ส่งเสริมเพราะว่าดินสองตัวนี้ส่งเสริมให้ต้นไม้นี้โต แต่ เลิศรสรสชาติ ดุเดือดเลือดพล่านก็คือไฟ ที่ทำให้ต้นไม้นี้ซึ่งมีปุ๋ยห่อไว้เรียบร้อย แต่ตัวอร่อยจริงๆตัวที่ชื่นชอบจริงๆที่ตัวที่ทำให้เพราะต้นไม้ไฟดินเรารู้อยู่แล้วต้นไม้มันก็คือตัวแข็งแรงตัวเบิกบานตัวใหญ่โตขึ้นมาแต่มันต้องเจอไฟถึงจะมีพืชผลคือไฟนี่แปลว่าแสงแดดก็ได้ไฟแปลว่าการอบปิ้งย่างก็ได้ฉะนั้นดวงนี้เห็นไหมว่าถ้ามันต้องขายของวุ่นวายแปลว่าทุกตัวที่มันขายเป็นสินค้ามันต้องผ่านการรีดกันอบกันเผากันอะไรความร้อนขึ้นแล้วแล้วถึงจะมีค่ามีค่าขึ้นมา คำว่าความร้อนแปลว่า เออใช้ไฟฟ้าเอ่ยหรือเอเอเอแสงโซลาร์เซลล์มามามาอบมัน แสดงว่าเห็นไหมเขามี sixth sense ที่ดีเขามีตัวสร้างสรรค์ที่ดีตัวเจริญคืออย่างนี้ดูดีๆ เมื่อเมียตัวนี้มันจะช่วยจอให้เจริญรุ่งเรืองแสดงว่าคนนี้เขาเปิดบริษัทขึ้นมาเนี่ย พอมีมาเมียมา มาเติมพลังลงไปทำให้จอตัวนี้กลายเป็นมังกรไฟซึ่งมีประโยชน์ต่อต้นไม้สามต้นแปลว่าธุรกิจของเขาไม่ใช่แค่สามตัวนี้ใหญ่โตนะมากกว่านี้ก็มี เพียงแต่ ต้นไม้พวกนี้ที่มันจะโตเรื่อยๆมันก็ต้องได้รับการเลี้ยงดูจากปุ๋ยสองตัวก็คือ ดินช่องสี่กับดินช่องเจ็ด ดินช่องสี่คือธุรกิจที่เขาสามารถสามารถดูแลบริหารได้แล้วดินช่องเจ็ดคือลูกน้องที่จ้างมาช่วยกันอุ้มธุรกิจตัวนี้ให้มันโตเนี่ย ไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นดวงนี้เราต้องอ่านแบบนี้ฉะนั้นเขาจะเป็นคนธรรมดาเหรอ เขาจะเป็นแค่หมอรักษาโรคคนหนึ่งเหรอไม่จริงแต่นี่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเขากำลังจะย้ายไป เขาอยู่บุรีรัมย์เหรอ
ครับอยู่บุรีรัมย์กำลังจะมีคนทาบทามให้ไปบริหารโรงพยาบาลที่กรุงเทพ
นั่นเป็นเรื่องปกติ แต่เขากำลังจะเปิดโรงพยาบาลของตัวเองเหรอ
อืมเปิดบริษัทเปิดโรงพยาบาลเองนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าเขามีบริษัทที่เกี่ยวกับของของเขาอะเองมีเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นนะครับมีมีอยู่แล้ว
ก็บอกแล้วไงความจำความอะไรที่มันเด่นน่ะ
ที่เป็นของตัวเอง
โชคดีจิ๊บแป๋งเลยคือคนนี้มัน ไม่ คนอย่างนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อจะได้รวยขึ้นนะ เขาทำเพื่อ สนุก และมันตื่นเต้น แล้วคนอย่างนี้ยิ่งเป็นชั่วอย่างนี้สองตัวรู้เลยมันขี้เบื่อ มันทำอะไร ปัญญาเยอะไอเดียเยอะแต่ว่ามันจะต้องจ้างคนมาเฝ้าเพราะตัวมันเฝ้าเองมันก็รำคาญ เป็นไงไหมสิ่งที่มันทำจึงเจิดเจิดเฉยๆไม่ได้เห็นไหมมันต้องแต่ละตัวแต่ละตัว เอ้ยไอคนนี้จริงๆถ้าเทวดาลากขึ้นไปอย่างเงี้ยก็แปลว่ามันโกอินเตอร์ได้อย่างสบายอยู่แล้ว แต่เข้าใจไหมมันเป็นนักบริหารอะไรก็ตามธุรกิจมันนะก็คือจอดินตัวนี้มีประโยชน์เพราะมันทำให้ต้นไม้หล่อเลี้ยงได้แล้วมันนั่นแหละคือเจ้าของไอเดียที่ทำให้จอ หรือที่มันดูแลรับผิดชอบนี้ สว่างสกาวมีพืชผลมีประโยชน์อะไรเยอะแยะงอกเงยตลอดเวลา
อาจารย์คะ ธาตุสลับขั้วนี่มีข้อห้ามไหม
ไม่มี เอ้ยทำไมต้องมีข้อห้ามอ่ะ หมายว่าเขาเขาทำอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ คนคนนี้อันตรายอ่ะ เขายังไม่ไปถึงอันตรายจุดอันตรายนั้นนะกูถึงยังไม่พูด เพราะทำไมแถวบนก็คือยุ่งกับกฎหมายของประเทศต่างๆแถวล่างคือการหาทางโกยตังโดยไม่จำเป็นต้องห่วง การผิดกฎหมายคุณดูสิกฎหมายเขาอยู่ข้างบนคือชวด แต่ข้างล่างเขาเนี่ย เห็นไหมมันชงกันน่ะชวดมันชงกับมาเมียแล้วมาเมียก็อุดมปัญญาที่จะทำอะไรก็ตามแล้วเอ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 การโกยตังของเขาเบอร์ห้าห้าเนี่ยมันผิดกฎหมายทรงชวด เพราะคนคนนี้อีกตัวหนึ่งคือขี้เบื่อขี้เบื่อเพราะอะไรไหม ถึงแม้เขามีปัญญาดีเลิศแล้วก็ทำอาชีพอะไรก็จะรุ่งเรืองคนก็นับถือยกย่องนะแต่เห็นไหมว่า ประเทศไทยจะไม่สร้าง อาชีพช่องสี่ที่ถาวรให้เขาได้เลย ฉะนั้นไอ้คนนี้ถ้ามันโกอินเตอร์นะ เฮ้ยห่วงห่วงก็คือถ้ามันบ้าเงินมันก็จะทำผิดกฎหมายหลบเลี่ยงกฎหมายได้เยอะแยะแต่นี่มันมันเอาไปทุ่มอยู่กับการเล่นเก็งกำไรเรื่องหุ้นอะไรมันอย่างน้อยมันก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย ต่อให้กำไรตั้งเยอะแยะแต่อย่าลืมนะไม่ได้ไม่ได้นับถือนับถือกฎเท่าไหร่ เพราะก็แปลว่ามันปั่นหุ้นก็เป็นไอ้ปั่นหุ้นนี่ฟังแล้วรู้แล้วว่ามันผิดกฎหมายมันอย่างน้อยก็ผิดศีลธรรมมันปั่นหน้าตาเฉย ฉะนั้นคนนี้ เขาจึงมีชีวิตเพื่อทำงานที่มันนึกสนุกคือช่องสอง แต่มันรู้จักปัญญาคือมันรับ อาชีพอะไรมาเยอะแยะนะอยู่ช่องสี่นะแต่ถ้าไม่มีปัญญามันก็คือมาเมียตัวนี้เข้าไปเข้าไปจุ้นนะมันไม่ขึ้น อ่าพูดได้จบแค่นี้ก่อนสำหรับคนคนนี้ นี่ คุณเข้าใจไหม ต่อไปนี้ฉันจะวิเคราะห์ตัวหนึ่งที่เห็นชัดเลยนะแล้วพวกคุณไม่มีใครอ่านเจอกูเชื่อว่าต่อให้ไอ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 ้เกมมาที่นี่ดูดวงนี้แล้วฟังอย่างนี้ดูซิมันจะหาเหตุผลเจอไหมก็ไม่เจอดังนี้จ้ะ ข้างล่างเนี่ย ช่องเจ็ดคือความมั่นใจของคนเรา ความอบอุ่นและมั่นใจ confidential อ่ะใช้ศัพท์ฝรั่งเลยมั่นใจเชื่อใจตัวเอง นี่คือช่องเจ็ด แต่ช่องเจ็ดนี้มีส่วนดีก็คือ ละเอียดอ่อน มีดีเทลทำอะไรนี่มีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป ไม่ใช่อุปโลกแล้วก็คนบางคนนะโกหกใครต่อใครจนกระทั่งตัวเองก็เชื่อคำโกหกนั้นนะว่าสงสัยวันนั้นเราเพลินพูดเรื่องจริงแต่เรานึกว่ามันโกหกนี่แปลว่าโกหกจนตัวเองก็หลงเชื่อ คนนี้มีความไม่มั่นคงเต็มไปหมดเลยก็คือ เทวดาถึงคุ้มครองให้เขาระดับโกอินเตอร์ มีในมีนายทุนมาหาเขาตลอดเวลา แต่เทวดาเห็นไหมความมั่นใจความอุ่นใจนั้น มันกลับล้มเทวดาและล้มอินเตอร์ทิ้งซะนี่ข้อแรกก่อน ข้อสอง ร่างกายเขาทรัพย์สินเขาคือเถาะตัวนี้ ร่างกายและทรัพย์สินเขาคือเถาะตัวนี้ ดู เฉพาะเมืองไทยเนี่ยไอ้หมอนี้ไม่สามารถจะตั้งบริษัทของตัวเองหรืออะไรของตัวเองอย่างเป็นชิ้นเป็นอันได้เฉพาะเมืองไทยเฉพาะข้างบนนี่แปลว่าเมืองไทยก่อนเห็นไหมมันล้มไอ้จอตรงนี้ทิ้ง เฉพาะเมืองไทยนี่มันไม่สามารถจะตั้งบริษัท ของตัวเองไม่เกี่ยวกับสินค้านั่นเกี่ยวกับบริษัทของตัวเองแล้วเผอิญถ้าชวดกะเถาะมันเป็นยาพิษกันมันไม่สนิทกันก็แปลว่าเห็นไหม ทรัพย์สินเงินทองอะไรที่เขามีขึ้นมานี่นะมันไม่ได้รับการคุ้มครองจากชวดของของประเทศต่างๆและไม่ได้รับการคุ้มครองจากเทวดาตัวเอง หมายความว่าได้รับการคุ้มครองก็ต่อเมื่อมึงปวดหัวตัวร้อนกับมันมากเช่นมึงมีเมียทีมีปัญหาเรื่องเมียมีอะไรต่างๆเยอะแยะนะมีมีชู้ทีก็มีปัญหาเรื่องชู้มีทรัพย์สินทีก็มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินเพราะมันยังขัดแย้งกับเทวดา ฉะนั้นคนนี้ทุกอย่างที่เขาแสดงออกนี่คือความเก่งถูก แต่คนเก่งไม่ใช่จะรอด ไปตลอดเวลา ความมั่นใจก็ไม่มั่นใจกับเทวดาไม่มั่นใจกับวาสนาแล้วก็ทรัพย์สินที่กูหามาก็ไม่ได้มีอะไรยืนพื้นที่มั่นคง เพราะฉะนั้นจำไว้อย่างหนึ่งถ้าคนนี้เขาเกิดมีอะไรวิกฤตอันตรายเขาไปยังไปพึ่งใครพึ่งไม่ได้เลย นี่คือคำที่ถ้าเขาได้ยินเขาจะรู้ตัวเลยว่า ความฉลาดและความเก่งกาจสามารถทั้งปวงในการเป็นนักบริหารในการนักวางแผนต่างๆพูดไปแล้วก็คือนอกจาก พวกอย่างนี้เขาเจอเยอะถ้ามีปัญหาทางวิกฤตทางทางวิกฤตในในช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตจนกระทั่งปัญหาเต็มเนี่ย เขาไม่หนีบวชนะเพราะจิตใจเขาไม่ได้อยู่ที่ศาสนา เขาไม่หนีบวชแต่เขาจะหนีไปที่ไหนก็ได้ไปใจกลางป่าแอฟริกาแล้วก็จากความสามารถมันสามารถหลอกพวกคนแอฟริกา นะเขาอยู่กระท่อมแล้วก็มีอะไรแลกกินได้แล้วก็มันก็จะติดต่อกับพวกสปอนเซอร์ทั่วโลกที่มันอยากได้ยาอยากได้อะไรจากแอฟริกากูจะส่งมึงแล้วมึงก็เอาตังค์มาให้กูแล้วกูจะได้เอามาเลี้ยงพวกคน คนป่าแอฟริกาเพื่อจะได้ให้กูอยู่ตรงนั้นอย่างปลอดภัยและอุ่นใจ เห็นไหมมันต้องหนีแบบนี้เลยคือไม่ไม่เอาลูกไม่เอาเมียทิ้งทุกตัวได้ คุณเข้าใจไหมว่า ฉันจะบอก ความ ความชั่วของหมอนฤทธิ์คนนี้ดีกว่าอย่างนี้ก็หมอนฤทธิ์นี่ดีตลอดรายการนะมีความชั่วซ่อนอยู่ ความชั่วหมอนฤทธิ์ก็คือไม่ใช่ว่าไม่มีศีลธรรมไม่มีสัจจะ กูว่ารักศีลธรรมรักสัจจะ กูชั่วก็คือ ความซุกซนของหนูอะความอยากลองของของหนูอะ เพียงแต่กูพยายามต่อให้กูลองของลองทฤษฎีบ้าๆบอๆรับรองมันไม่ถึงกูรับรองกูไม่ติดคุกรับรองกูไม่โดนจับแค่นี้เองนี่คือความชั่ว <laughs> แต่ว่ากูแนะนำมึงอะ พูดตรงๆกูเจอลูกค้ามาเยอะเลย บางคนเขาปาเข้าไปตั้งห้าสิบหกสิบแล้วเขาบอกว่าหมอไม่ต้องยุผมทำอะไรอีกนะพอแล้ว ตละห้าสิบหกสิบนี่ถือว่าเวลาวัยปกติตอนนี้กูก็มีตังค์เก็บเยอะแยะกินได้ทั้งชั่วทั้งชาติ ฉันชอบยุรู้ป่ะเฮ้ยดวงมันขนาดนี้นะมาถึงหกสิบแล้วนะมันต้องเริ่มชีวิตใหม่แล้วเว้ยมันต้องมีชีวิตตัวใหม่ตัวนี้นี่นี่นี่ กูจะสอนให้เขาเสร็จเลยถึงทดลองก็ได้แล้วมันจะประสบความสำเร็จมาก หมายความว่า อย่างเช่นดวงนี้ มันโกอินเตอร์มันโกยตังทั่วโลกได้ อ้าวมันฉลาดขนาดนี้มันเล่นหุ้นเล่นอะไรมันมีที่มาที่ไป มันไม่ใช่เล่นสุ่มสี่สุ่มห้าว้ยเห็นไหมถ้ามันจะรวยทั่วโลกมันต้องทิ้งประเทศไทย เพราะทุกวันนี้มันแหวกว่ายอยู่ในตลาดประเทศไทยแล้วก็มีโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างแล้วมันก็รู้สึกว่าอย่างแค่นี้กูก็เหนื่อยเหนื่อยได้ไงมึงเพิ่งสี่สิบอ่ะมึงอายุน้อยน้อยกว่าหมอนาริตั้งสามสิบเจ็ดปี เห็นไหมจริงๆกูเป็นคนช่างยุแต่ลูกค้ากู เจอหน้าทีไรอดไม่ไหวกูยุทีไรมันเอาอ่ะลองลองดูเออเพราะมันเป็นสิ่งที่สนุก ชีวิตคนมันสนุกนะถ้ามันไม่ทำให้เราตกอันตรายในเรื่องกฎหมายในเรื่องอะไรใช่ไหมแล้วอย่างหนึ่งก็คือกูรับปากอาจารย์ปู่ไว้แล้วว่า จะทำชั่วอะไรก็ตามอย่าไปยุ่งกับขายยาบ้ายาผง ท่านกำหนดตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าลูกศิษย์กูคนไหนหรือลูกค้ากูคนไหนนะรวยจากยาบ้ายาผงมึงอย่ามาหากูมึงติดต่อกูกูไม่ฟัง เพราะว่ามันคือตัวห้ามเด็ดขาดของอาจารย์ปู่ เข้าใจยังเพราะฉะนั้นขอโทษ เอานะพอพอพอเรามีตัวอย่างอย่างนี้เยอะแยะทั้งปีทั้งชาติเพราะกูตั้งสี่สิบกูดูหมอมาสี่สิบกว่าปีแล้วกูไม่ใช่เพิ่งอายุสี่สิบกว่าปีนะ ประวัติศาสตร์ในการดูหมอฉันก็คือดูมาจากวันนี้ก็คือสี่สิบเจ็ดปี